ผมเป็นเด็กม.ต้นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งชีวิตของผมนั้นก็เหมือนเด็กปกติทั่วไป ไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก ผมชื่อทาคุโร่อายุ 15 ปี วันหนึ่งตอนนั้นผมกำลังนั่งเช็คอีเมลอยู่ ก็ได้มีอีเมลแปลกประหลาดส่งเข้ามาหาผม ผมเลยคลิกเข้าไปอ่าน เท่าที่ผมอ่านมาแล้วนั่นก็คงจะเป็นโฆษณาเกมออนไลน์อะไรสักอย่าง ผมไม่ได้สนใจอะไรจึงตอบตกลงไป จากนั้นผมรู้สึกว่าผมถูกดูดเข้าไปในมิติอะไรบางอย่าง และมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เฮ้ย สวัสดี ฉันชื่อโจ๊กเกอร์นะ ฉันเป็นผู้แนะนำเกมสำหรับพวกมือใหม่นะ แล้วก็ยินดีรับสู่ Angel War ออนไลน์ด้วยนะ โอ้โหอะไรออนไลน์นะ ฉันไม่สนใจหรอก ที่ฉันสนใจก็คือว่าที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ นายไม่รู้จักได้ยังไงนะ นี่มัน Angel War นะ โถไหนซอกกราวซอกกราวขนาดหนัก อะไรของนายเนี่ย ฉันจะกลับบ้านแล้ว นี่นายไม่รู้จริง ๆ เลยเหรอเนี่ย ฮะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ นี่ฉันก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเองอ่ะ มันคือเกมจำลองโลกออนไลน์ของนายไงเล่า จำลองโลกเกม RPG ยังไงล่ะ และนายก็คงเป็นผู้ถูกเลือกมาสินะ นายคงเป็นเกมเมอร์ตัวจริง เล่นคอมทั้งวันเลยนะสิ เอาละเข้าเรื่องนะ เกมนี้เนี่ยมีประวัติมายาวนาน ฉันจะเล่าให้ฟังแล้วกัน มีพระราชาองค์หนึ่ง เขาเป็นหัวหน้าของแคว้นเองเจิล ฝ่ายของเรานั้นเคารพพระเจ้าและต่อสู้เพื่อความยุติธรรมตลอดมา พระราชามีลูกสาวชื่อว่าเอลิน่า เธอสวยมากแล้วก็เป็นลูกคนเดียวของกษัตริย์ ส่วนอีกฝ่ายนั้นคือฝ่ายคิคาน ฝ่ายนี้นั้นเคารพภูตผีซาตาน ชอบการทำลายและการเข่นฆ่าขูดรีดขูดเนื้อ ล่าอาณานิคมมาเป็นของตัวเอง และแล้ววันหนึ่ง หัวหน้าของคิคานนั้นก็ได้เริ่มเปิดศึก โดยส่งกองกำลังทหารจำนวนหนึ่งเข้ามาทำลายที่ประตูเมืองแองเจิล ฝ่ายคิคานนั้นได้ลักพาตัวลูกสาวของกษัตริย์ไป พระราชาไม่ยอม จึงสั่งให้ทหารนำลูกสาวของตัวเองกลับมา แต่ทหารที่ไปที่นั่นแล้ว ก็ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลย เอาละจบละ พอจะรู้เรื่องบ้างใช่ไหมนะ เรามาเริ่มเรียนรู้ basic กันดีกว่า อย่างแรกให้นายกด I ขึ้นมาก่อนนะ ใช่เลยแบบนั้นแหละ โอเค เลื่อนมาทางขวาหน่อยใช่ ตัวนั้นจะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ในตัวนายอ่ะนะนั่นคือเสื้อของนาย ใช่ ช่องต่อไปคือสัมภาระและก็ skill รู้เรื่องแล้วนะ เฮ้ย นี่มันชุดอะไรของนายเนี่ยทำไมมาซอกกราวขนาดเนี้ย ฉันว่าฉันมีอะไรให้นายทำแล้วแหละนะ ฉันจะให้เสื้อนายนะ แต่มีข้อแม้ว่านายต้องไปตีบันนี่5ตัวก่อน แล้วก็มาคุยกับฉัน โอเคไหม เอาละงั้นฉันต้องไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันนะพวก โอ้ว่าไงน้องสาว อยากให้พี่สอนอะไรไหมจ๊ะ โอ้ทางนี้เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย อย่างแรกก็ตัวตลก อย่างที่สองก็ เฮ้ย เดี๋ยวนั่นมันบันนี่นี่นะ ไม่ใช่นี่นะ ไปดีกว่า กรอดอสหยุดนะ
Yo, yo, what's up? 237
เฮ้ยใจเย็นๆ เขาแค่เข้าใจผิดแค่นั้นแหละ อ๋อ นายคงเป็นพวกมือใหม่สินะ ถ้าพวกบันนี่แล้วก็อยู่แถวนู้นน่ะ อะไรกันเนี่ยชีวิตมาครั้งแรกก็หน้าแตกซะแล้วอ่ะ เฮ้ย ฉันเจอแล้ว บันนี่ อย่า ฮะทำตาบ้องแบ้วอย่างนี้ ใครจะไปตีลงเนี่ย อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นนะ ไงว่าไงเจ้ากระต่ายน้อย มามาอะ ตายตายตาย ตายบันนี่เหรอฮะบันนี่เหรอบันนี่เหรอบันนี่เหรอ นี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงเลยเนี่ย